ร้องกันมามากเลยว่าคู่นี้มันยังไง
เธอจะเป็นคนเดียวที่ฉันรัก
ไหนบอกดิยังไงคอนเสิร์ตครั้งเนี้ย
เป็นคนเดิมที่ฉันจะจับมือไว้ ไม่
คอนเสิร์ตในครั้งนี้
ปล่อย
จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อย
เธอคือคนที่ฉันตามหา และเข้ามาก็เป็น
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่อีกกี่ปีนะยดา
คนสุดท้า ยของใจ
สำหรับคนที่ซื้อบัตรแล้ว
เออ
อีกแค่
เธอจะเป็นคนเดียวที่ฉันรัก
อีกกี่ชั่วโมง
ยี่สิบสาม
วันนี้ยี่สิบสาม
เธอคือคนที่
ห้า
ไมกี้ถ้าเกิดไมกี้แน่จริงไมกี้ต้องบอกเป็นวินาทีให้พี่
ฉันตามหา
ทุกวินาทีมีค่าสำหรับเราทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครจะมาให้กำลังใจพวกเราก็ได้โปรด
เธอจะเป็นคนเดียวที่ฉันรัก เธอคือคนที่ฉันตามหา
กด ติดตาม subscribe และกดไลค์กดแชร์อะไรอ่ะ
ขอบคุณทุกสิ่ง
ทุย
ที่ทำให้เรา
อ่ะ
ได้พ
ไหนมาบอกกันว่าเราเตรียมความพร้อมมา
บกัน
มากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อกี้ยดาก็มาคู่กับก้าวก็บอกไปแล้ว
ออกซิเจนหมดไปแล้วหนึ่งกระป๋องนะ
ใช่อ่า
เรื่องจริงครับ ออกซิเจนหมดไปแล้วหนึ่งกระป๋องผมบอกเลยนะว่าวันงานจริงอะต้องแบบมีแท้งอะ
เออ
แท้งออกซิเจน
เอาให้ใคร
เอาให้พี่ยะก่อนเลย คนแรกอันดับหนึ่ง
<laughs> เพราะว่าอะไรเพราะยาเขา
ขนาดวันซ้อมเขายังเต็มร้อย
เออ
วันจริงจะขนาดไหน
วันซ้อมเขายังนอนเต้น
ฮะ
อ้าวเขานอนเต้นจริงๆ
พี่นอนเต้นเลยเหรอ เป็นโชว์
อ่ะไม่รู้แต่ว่านอนเต้นจริงๆ
ผมไม่รู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเราเตรียมเซอร์ไพรส์มาให้คนดูเยอะแยะมากมายขนาดนักแสดงด้วยกันยังไม่รู้เลยว่าแต่ละคนจะเต้นอะไรเออเอาสิ
เพราะว่า เออ อ่ะไอ้นั้นน่ะโชว์เดี่ยวเราก็จะแบบปิดบังกันเพราะว่าเราอยากจะไปปล่อยวันนั้นใช่ไหมวันที่ยี่สิบห้า
ถูก มีโชว์เดี่ยวกันด้วยนะทุกคน
ใช่
แต่โชว์คู่ล่ะยังไงไหนบอกหน่อย
โชว์คู่มันยังไง
มันจะแบบหยุมหัวกันไหมหรือว่ามันจะแบบหวานหวานจิ้นจิ้น
โชว์คู่ โชว์คู่ยังไงบอกเขาไปบอกเขาไปบอกเขาไปพี่
บอกไปเลยบอกไปเลยบอก
บอกเขาไป โอ้ยผมบอกไม่ได้
อุ้ยบอกไปดิ
ตอนนี้ผมโดนกล่าวหาว่าผมเป็นคนที่ชอบ spoil งาน
นี่ก็โดนเหมือนกัน
อ่ะแต่เราบอกว่ามีครบรส ทุกรสแน่นอน
มีหมด ใช
มีหมดครับผม่ไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวรสหวานรสขมรสเค็มรสเผ็ดรส
เออเออ
เด็ดรส เอ
เออ
อ เอาหมดครับผมทุกชิ้นส่วนทุกชิ้น
ใช่เยอะ
เออ
ส่วนใน ต่อมรับรสของทุกคนจะได้รับ ความสุขไปแน่นอนอยู่แล้วเรื่องนี้
เดี๋ยวขอย้อนมานิดนึงวันนั้นไปวาดกิ้งกือใส่แขนยดาได้ไงอะ
ไม่ได้ว่ากิ้งกือผมว่ามังกร
ทำไมครับทำไมยะแขนยดาต้องมีมังกรด้วย
feel feel ไงความแก๊งสเตอร์
เออ
รอบนี้เขามาแบบฉีก look
เออ
ไม่มีแล้วขวัญฤทัยในตำนานขี่มอไซค์ในป่าไม่มี
เออ เออ
รอบนี้จะเป็นโจร ของจริงตัวจริง Turn to the
พูดไปเรื่อย
Turn to the dark side
เอออ่ะแล้วยะถ้าเกิดยะวาดไมกี้ได้ตอนนี้ไมกี้เป็นซันตาคลอสแล้วอยากเพิ่มอะไรไปอีกนิดนึงไหม
แม่
เป็นซานตาคลอสที่ขี่ม้านิลมังกร
เอ
เออ
อแล้วผมจะไปเป่าขลุ่ย
ไปไปเป่าขลุ่ยเลย ของบ้าไพมณี
มัน
ก็ไป
เออ
ม้าในมังกรมันอยู่ในเรื่องพระแพมมันมันมันมีนะ
เป่าปี ใช่
ใช่ไหม
เออ
แต่เขาเป่าอะไร
เห็นไหม เขาเป่า
ปี
ปี
อ่ะไหนมาชวนแฟน อ่ะมาชวนแฟนๆหน่อยวันที่ห้าถ้าแบบว่ายังไม่มีบัตรสามารถที่จะอะไรยังไงได้บ้าง
อ๋อไมกี้เขาจะบอกทุกคนเลยอันเนี้ย
สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนพี่นั้นญาติญาติน้องๆหรือใครก็ตามที่คุณรู้จักมีบัตรอยู่ก็สามารถลองไปถามเขาดูได้ว่า
ตั้งใจมาบอก
<laughs> ขอได้ไหมบัตร
เออ
ไม่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ตอนนี้ครับผมทางทีมงานเราเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโชว์นี้และได้เล็งเห็นถึงเซอร์ไพรส์ที่เหล่านักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนได้เตรียมไว้และเราไม่อยากให้ทุกคนนั้นพลาดไปถึงแม้ว่าบัตรเราจะโซเอาหมดแล้วแต่ว่าเรายังมีบัตร
เออ เออ
live streaming ที่ทุกคนสามารถดูสดไปพร้อมกับพวกเราได้นักแสดงทั้งสิบคนได้แล้วก็
เออ
คนดูอีกประมาณ ห้าพัน คนได้ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากมาดูสดแล้วก็เก็บบรรยากาศไปพร้อมกันกับพวกเราก็สามารถกดได้เลยครับผมตรงนี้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 
ตรงนี้ตรงไหนล่ะ ที่ที่อะไร เว็บอะไร
ที่เว็บไซต์
สามพลัสค่ะ
สาม plus ครับผม
เออ อ่ะก่อนจะปิดไลฟ์เราให้กำลังใจหน่อยสิเห็นมีแฟนคลับบางคนบอกว่าอาจจะมาไม่ได้เพราะว่าตอนนี้บ้านน้ำท่วมออกมาไม่ได้ให้กำลังใจทางเหนือนิดนึง
อ๋อใช่ เอ่อเป็นเป็นกำลังใจให้กับทุกๆบ้านที่ประสบอุบัติเหตุไม่ใช่อุบัติเหตุเขาเรียกว่าอะไรนะ
อุทกภัย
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 เออ
อุบัติเหตุอะไรล่ะขอโทษนะครับไม่ได้ว่าจะไปแบบไม่ซีเรียสนะแต่จริงๆผมแบบส่งกำลังใจไปให้ทุกคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะยดานิดนึงให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือที่แบบว่าโดนน้ำป่าไหลหลากเข้ามาเนี่ยอืม
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนแบบปลอดภัยดีแล้วก็ขอให้มีความเสียหายได้น้อยที่สุดสู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ
สู้ๆครับ
ได้ไปได้แล้วเร็วไปซ้อมต่อเร็ว
บ๊ายบาย
ไปซ้อมต่อเร็วเขาเรียกพี่แล้วเร็วเร็วเร็ว